บอร์ดเครื่องซักผ้าพานานะครับของพี่สมศักดิ์นะครับส่งมาจากจังหวัดแพร่นะครับอันนี้ช่างแปลงซ่อมเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับกด power on ครับกด power on แรกๆมอเตอร์ drain จะทำงานนะเพื่อถ่ายน้ำในถังออกให้หมดเป็นการ set zero พอเรากดสตาร์ท มอเตอร์ drain ก็จะหยุดทำงานแล้วก็ชั่งน้ำหนักผ้ามอเตอร์หมุนซ้ายหมุนขวา หมุนซ้ายหมุนขวาเสร็จจากนั้นก็มอเตอร์ drain ก็ทำงานอีกรอบนะครับเพื่อถ่ายน้ำเก่าออกให้หมดนะครับถ่ายน้ำทิ้งในถังออกให้หมดมันจะเป็นเฟิร์มแวร์ก็จะวงจรก็จะเป็นมาแบบนี้นะครับในการทำงาน มอเตอร์ drain จะทำงานสักพักนะครับ สักพักสักพัก จากนั้นก็จะดับจากนั้นก็ วาล์วน้ำก็จะทำงานนะครับอันนี้เป็นวาล์วน้ำนะครับ ครับผมต่อไปก็จะเป็นปั่นหมาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปั่นหมาด แล้วก็สตาร์ท อันนี้ก็จะมอเตอร์ drain ก็จะถ่ายน้ำทิ้งนะครับ น้ำทิ้งพอสักพักมอเตอร์ก็จะหมุนนะครับนี่มอเตอร์หมุนแล้ว มอเตอร์หมุนไป1วิแล้วก็มอเตอร์หมุนอีก 2-3 วิ หมุนดับหมุนดับเพื่อเป็นการเริ่มออกสตาร์ทตัวนะครับ โอเคครับผม ปั่นหมาดก็ใช้งานดีครับ